สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ วันนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่เพียรเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ได้ยินข่าวว่าแม่เพียรฝันแล้วเด้อนะครับ เดี๋ยวจะไปสอบถามแนวทางของแม่เพียรให้เด้อนะครับ ว่าแม่เพียรเพิ่นฝันไหม เพิ่นฝันว่าจังใดนะครับ ไปติดตามกัน เอานะครับ เดี๋ยวรอแม่เพียรแป๊บหนึ่งนะครับ แม่เพียรเพิ่นฝันไป
แต่ผู้ที่มันออกคำสั่งได้
<laughs> ตามโค้งสุดท้ายแม่เพียรเด้อพี่น้องมื้อนี้
ปลาใหญ่กินปลาน้อยคือว่า
โอ้ บ่ทันได้ฝันหยังดอก
อะไรทั้งบ่อิ่ม
บ่ฝันหยังดอก บ่ได้
เออ ฝัน คือว่าฝันเห็นพ่อยงกินข้าวเนาะ
เออ ฝันเห็นลาวอยู่ดอก มื้อคืนวานนี่ ฝันว่าลาวไปกินข้าวกับลูกลาวอยู่ไสบุ นุ่งผ้าสโลงไหมผืนเดียว
ผ้าสโลงไหมเด้อ
เออ ลาวนุ่งผ้าสโลงไหมผืนเดียว เสื้อก็บ่นุ่ง ไปกินข้าวอยู่ไสบุกับลูกสาวหล่าลาว
ผู้แพทย์เนาะ ผู้แพทย์ว่าจักปีฮะ
30 เท่าใดบุ 30 กว่านี่ล่ะ
ครับ แต่น่าสิเกี่ยวกับพ่อยงมากกว่าเลยเนาะ
แม่น ซื้ออายุลาวล่ะ ไว้ลองมันก็มีโตได้ดอก
แต่ว่าฝันเห็นพ่อยงเนี่ย แต่ก็เฮาก็ซื้อแต่ 79 เนาะ 79 กับ เออ อายุกับบ้านเลขที่นะครับ เอานะครับ แม่เพียรฝันแล้วพี่น้อง ฝันส่ำนี้ล่ะ ฝันบ่หลายเพิ่นว่า
นี่ล่ะ ฝันบ่หลาย ฝันเห็นลาวไปกินข้าวอยู่ไสบุนี่ กับลูกสาวหล่าลาว
ที่กับลูกสาวหล่าเนาะ ฝันเห็นพ่อยงนี่ซื้อโลดเพิ่นว่าแต่เก่า ว่าบ้านเลขที่ก็เป็นอายุลาวเนาะ เนี่ยเนาะ
ว่าหันฝันเห็นเพิ่นมาออกกันโตกลับเนาะ
เออ
79
ออก 79 ออกตัวกลับ
งวดก่อน งวดว่าหัน
เออ
อันนี้ก็ซื้ออายุลาวลองเบิ่งตัว
ครับ ตัวเดียวเดียวหน่อยเนาะ แต่ว่าก็สิ
60 61 61
61 เนาะ ส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่าที่จริงอีหลีลาวตายน่ะ 60 เลยเนาะ เอา เขาเพิ่มไปปีหนึ่งกันวะ
แม่น
แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็มักออก 61 เด้ แต่เก่า
ถ้าเลขวันครูมันลอยหลังนะ
เออ นั่นแหละ หามันลอยหลังหน่อยเนาะ เอานะครับ ก็ตามให้แล้ว โค้งสุดท้าย ฝันบ่หลายดอก <laughs> แม่เพียรว่าฝันส่ำนี้แหละนะครับ ฝันเห็นพ่อยงเลยก็ซื้อไปเลยนะครับเพิ่นว่า เดี๋ยวบ่เลย
ซื้ออายุลาวล่ะ
ซื้ออายุเนาะเลยเนาะ เพราะว่าอัน 97 ออกแล้ว 79 ออกแล้ว แต่ว่าก็สิเขียนลงคือเก่า หามันลอยหลัง <laughs> หาลอยหลัง
ตีทอเพียน
ไปแล้ว มันมาแล้ว
อ่ะ โอ้ย เย็น
เย็นเนาะ เอาพี่น้อง ต่อบุญ พี่น้องมาต่อบุญนำกันครับ งานแจกข้าว เดี๋ยวมาเลยไปขึ้นตัวเลขให้ เขียนให้จะเข้านะ โอ้ เดี๋ยว ไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นก่อนดีกว่า <laughs> นี่เอาไปแท้ๆเลยพี่น้อง บ้านเลขที่เนี่ยนะครับ บ้านเลขที่พ่อยงเด้อนะครับ ฝันเห็นนำใดว่าออกบ้านเลขที่ ก็ออกอายุเด้อนะครับ บ้านเลขที่เพิ่นนี่แหละนะครับ 97 หมู่ 3 นะครับ 97 หมู่ 3 ของแม่เพียร <laughs> 19 หมู่ 3 ของแม่เพียร 19 หมู่ 3 นะครับ ว่าไง 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันละไปนะครับ ตัวแม่เพียรเองว่าเพิ่นว่าซื้ออายุเลยนะครับ บ่ได้เลขวันครูอาจลอยออก อาจจะออกทีหลังก็ได้นะครับ ออกตามหลังก็ได้ อากาศหนาวนะครับ แม่เพียรเพิ่นก็มาสิงแดดแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เว้าความฝันหน่อยๆ นะ เพิ่นก็ให้ซ้ำนี่ละนะครับ ความฝันของเพิ่น เพิ่นว่าฝันเห็นพ่อยงนะครับ นามใดบ่เป็นบ้านเลขที่ ก็มักจะเป็นอายุของเพิ่นนะครับ
ข้าวเหนียวจะมาเพียรเนาะ
ก็เป็นฝันแรกของแม่เพียรนะครับ แล้วก็เป็นฝัน อาจจะเป็นฝันโค้งสุดท้ายพร้อมละ
ที่เขาเจ้า เขาเจ้ามาแต่ไส
เอานะครับ แม่เพียรเพิ่นก็ว่านี่ล่ะนะครับ ก็น่าจะเป็นบ้านเลขที่พ่อยงเนาะนะครับ บ้านเลขที่ 97 หมู่ 3 นะครับ เดี๋ยวเขียนก่อน เลขบ้าน
มันดีนะ จะเอาลาบไปละเองกินไม่แซ่บ
เอากินกันนั่น หัวลาบแซ่บอยู่
เออ แซ่บ ไอ้ลาบที่คุณขอทานคือมันหิวข้าว คือบ่ได้กินข้าว
แซ่บ
97 หมู่ 3 เนาะนะครับ หรือเป็น 973 ก็ได้คือกัน
ลาบที่ก็ถือ
นะครับ
มักคักนี้
นะครับ 97 ก็ออกไปแล้ว 79 ออกไปแล้วนะครับ อาจจะซื้อ 97 ก็ได้นะครับ หรือเราจะไปซื้อ
บ่ขายกินดิบปานใดเอง
6116 เลขวันครูก็ได้เด้อนะครับ แต่ว่าหมอรวยว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ ก็
แซ่บมันว่า
เออ
นี่จะมันแตกคนเนาะ
ก็ลงให้ 91 นำนะครับเนาะ เป็นตัวกันตัวกลับนะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ ความฝันของแม่เพียร
แต่ว่าลาบ
นะครับ เป็นฝัน
ลาบขั่วนะแซ่บ
เป็นฝันนั่นโค้งสุดท้ายของเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่งจะฝันนี่แหละนะครับ ก็มีเที่ยวก่อนน่ะเป็นความฝันของลูกชายเพิ่นเด้อนะครับ นะครับ ของลูกชายเพิ่นที่ฝันเกี่ยวกับน้องสาวตายนะครับ ในงวดก่อนลูกชายเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับพ่อยงคือกันนี่แหละนะครับ
รู้สึกว่าแซ่บ
ก็ออก
อยากได้ดี
บ้านเลขที่พ่อยง 79 นะครับ 97 นี่แหละนะครับ แต่ว่างวดนี้ลูกชายเพิ่นนี่ฝันเกี่ยวกับน้องตาย น้องเพิ่นตายนี่ เกิด พ.ศ. 2547 นะครับ อายุ 21 ปีนะครับ เป็นในคลิปแรกของเพิ่นนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี่แม่เพียรเนี่ยฝันเห็นพ่อยงนั่งกินข้าวเนาะ ผ้าสโลงไหมเนาะ ผ้าสโลงไหมเด้อนะครับ นั่งกินข้าวกับลูกสาวหล่านะครับ แม่เพียรก็ว่าซื้ออายุเพิ่นนี่แหละนะครับ 61 ปีนะครับ ก็กันไว้นำแน่ 91 เนาะนะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับ
หลายตัวคักว่าอยากได้
แต่แขนๆ เนาะ ก็บ่หลายดอก ก็สิมีแต่หลักๆ ก็คือเลขลูกสาว 21 กับ 47 เนาะ แล้วก็มีเลขอายุพ่อยงนั่นล่ะ แม่นเฮาเน้นดีๆ
เอาบ่กาแฟ
บ่ <laughs> นะครับ เพราะว่า มันก็สิมีแค่นี้ล่ะ ตามเบิ่ง ให้นาเล่นเลขแม่เพียรคือมีสามคู่นะครับ แม่เพียรว่าหลายตัวคักงวดนี้เพิ่นว่า <laughs> หมอรวยเบิ่งแล้วคร่าวๆ ก็สิบ่มีหลายอย่างดอกนะครับ
แต่ว่าฝันว่าตายก็ส่วนมากก็สิออกอายุล่ะเนาะ อายุ เออ พอล่ะ ส่วนมาก
ตามที่เฮาเคยฝันเห็นพ่อยงนำใดก็บ่คงหนึ่งก็ 979 97 เท่านี้แหม ไอ้ฝันเห็นเพิ่นนำใดแม่เอ้ย แม่นบ่
แม่น แต่ว่ามันออกแล้วเนาะ บ้านเลขที่
เออ
79
79 มันออกแล้ว เฮาก็ซื้อง่ายตัว ข้อยก็เลยว่า ให้ผู้บ่มักเลขเก้านี่ก็นำโลด 6116 นี่ ให้กันบ่ให้พลาดนี่คือ 16 กับ 19 เท่านั้นล่ะ ตัวกัน ตัวกลับหัว มันก็ตรงกับบ้านเลขที่แม่เพียรกับที่ว่าแม่เพียรบอกว่าให้นำเลขรถแม่นบ่ เดี๋ยว 19
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 97 เนี่ย โอ้ย 719
โอ้ 719 ซื้อแล้ว โอ้ นะครับ แม่เพียรซื้อแล้วเด้อนะครับ 719 เด้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่า
ตามมันเลขมอไซค์
ตามเลขรถ
งวดก่อนมันออกตัวหน้าเนาะ
ครับผม
งวดก่อนมันก็ออกตัวหน้า มันออกกลับแล้ววะ
ครับผม ไปฝากไว้ มีแต่ฝากเกี่ยวกับลูกสาวเนาะ
แม่
ที่ว่าน้อง อ้ายเพิ่นฝันเกี่ยวกับน้อง
อ้ายเพิ่นฝันว่าน้องตาย เพิ่นว่า อยู่โรงเรียนพุ้นละว่าซั่น
ครับ
อยู่โรงเรียนกับบ้านไอ้นั่น บ้านเลขที่เขาเจ้าเท่าใดวะ
นี่คือว่าจะ 97 เมื่อตามเมืองรหัสโรงเรียน เพราะว่าเสื้อรุ่นมันพิมพ์ว่า 97 แล้วนะ เสื้อรุ่นนะครับ อาจจะเป็นรหัสโรงเรียน 97 หรือ 79 นี่แหละนะครับ แต่ว่าแม่เพียรว่า อายุลูกสาวเพิ่นนี่ก็คือ 21 ปี เกิด พ.ศ. 47 นะครับ แต่ว่าเพิ่นฝันเอง ฝันล่าสุดนี่คือฝันเห็นพ่อยงบ่ได้ใส่เสื้อ ใส่ผ้าสโลงไหมเลยเนาะ
แม่น
นั่งกินข้าวกับลูกสาวหล่านะ
เขากับลูกสาวหล่าเพิ่นยังไปนั่งกินอยู่ไสบ่นี่
บ่แม่นเฮือน บ่แม่นเจ้าของ
บ่แม่นเฮือนดอก
บ่แม่นเฮือนเนาะนะครับ แต่ว่าฝันเห็นพ่อยงนำใดบ่ 97 กะ 61 นะครับ นะครับ กับผู้ใดตามเลขเก่าก็ไปเบิ่งเด้อนะครับ ในคลิปที่ฝันเกี่ยวกับลูกสาวเพิ่นนะครับ แต่ว่าฝันของเพิ่นเองนี่เพิ่นมั่นใจว่าเลขวันครู 16 61 เด้อนะครับ แต่ว่า 19 ก็ตามไว้นำเด้อนะครับ เพราะว่ากลับหัวเนาะ แล้วก็เป็นเลขมอไซค์เพิ่นทันได้ออกเนาะ เพิ่นว่าซั่นล่ะครับ เลขก็ยังอยู่หมวดเก่าอยู่นะครับ คือมี 61 กับ 19 91 ให้ที่มักเลขลูกชายเพิ่นก็คือ 21 กับ 47 เท่านั้นเด้อนะครับ ก็ตามนี้พี่น้องเอฟซีนะครับ ผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปก่อนนั้นก็ย้อนไปเบิ่งนะครับ แต่มักความฝันใดก็เอาความฝันนั่นล่ะนะครับ แต่ว่าแม่เพียรเพิ่นฝันแล้วคือตัวนี้แหละนะครับ เน้น 16 61 กับ 19 เอาขอบคุณแม่เพียรหลายๆที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้องเอฟซีนะครับ โชคๆ หมานๆ กันครับ สวัสดีครับ